สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ในการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆภูมิภาคอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ผลิตน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อเตรียมแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อน แก่ประชาชนที่ประสบภัยและโรงพยาบาลสนาม ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป โดยจะลงพื้นที่ไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยนะคะ พัฒนาคุณภาพชีวิต ร่วมกับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ เข้าดำเนินการโครงการฟาร์มพอเพียง เลี้ยงชุมชน โคนมขึ้นชื่อ โดยดำเนินการจับปลากินพืชออกจำหน่าย และจ่ายค่าแรงนะคะ ให้กับสมาชิกฟาร์มพอเพียง ณ ทุ่งหญ้าป่าโคกชาติ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังคงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และหมั่นล้างมือบ่อยๆ ค่ะ อย่าลืมนะคะ แพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก ทุกๆ ครั้งที่เราเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ